อแล้ว นี่แม่มา มา โอ้อร่อยนี่ขนมมีไส้อย่างดีเลย ขนมมีไส้อย่างดีเลย มาเด้อมาเด้อ ใครกล้าคนนั้นก็ได้กินก่อนนะ มันไม่กล้ามากินหรือเปล่า นู่น มันไม่กล้ามา นู่น วันนี้หมาได้กินขนมปังด้วย เขาไม่กล้ามา คาบไปตัวนั้นน่ะถุงมันมีขนมอยู่ เอาไป เดินน่ะไปเรียกกินไป ทำไมไม่กล้ากิน ได้ไหม นี่อะ หมดแล้ว อยากตรงไหน อยากต้องเอากลับนะ ไม่กล้ากินอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าแปด หายไปไหนตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ปกติมีเก้าตัว ปกติมีเก้าตัว เหลืออยู่แปดตัว เอาขนมมาให้ลูกหมา <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ หมามันอยู่กลางทุ่งนา ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า